เดี๋ยววันนี้เรามีมาทดลองกล่องไม้เนาะเพื่อจะปิกนิกกันนะคะ เดี๋ยวจะลองโต๊ะท้ายรถดู
เดี๋ยวจะทำโต๊ะแบบนี้นะครับ
ว่าจะ work หรือไม่ work รับไหม ปลาทูเหรอ เราเลือกไปจอดกันที่แหลมแท่นเนาะ ตั้ง จี พี เอส ไปที่แหลมแท่นเลยเพราะว่าก็ไม่เคยไปเหมือนกัน เคยแต่ผ่านๆก็บล็อกไม้ของเรานะคะ ก็เพิ่งทำเสร็จ สดๆร้อนๆเลย ก็ต้องมาประเดิม มาลองทดลองใช้ดูว่ามันจะ work หรือเปล่า เป็นไงทุกคนโต๊ะท้ายรถเรา ตอนนี้ก็อยู่กันที
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถ่นนบางแสนอ่างศิลา
บางแสนแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปที่แหลมแท่นนะ ตรงนั้นน่าจะเป็นวิวที่แบบพระอาทิตย์ตก โอ้ทุกคนพอเลี้ยวมาตรงนี้นะ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังบางแสนอ่างศิลาซอยหนึ่ง
เหมือนเราจะเจอเพื่อนเลยอะ เพราะมีคนมาแคมปิ้งอะไรตรงนี้ด้วย นี่ แต่ว่าน่าจะมีพื้นที่ให้เราจอดได้ เดี๋ยวเราจะต้องถอยรถเข้าไปตรงแถวนี้ไหมเนี่ยเนี่ย มันไปตามช่องมะพร้าวปะมีที่นั่งริม ริมเนี่ยตรงเนี้ยแหลมแท่นเนาะ ก็จะมีรถจอดได้นะ ก็มีคนเอารถเข้ามาจอดแล้วก็นั่งชิลๆตรงนี้ เดี๋ยวเราก็คงจะประมาณนี้แหละ จอดรถแล้วก็นั่งชิลๆอยู่จุดนี้ โอ้ยจริงๆเนี่ยเราเห็นคนมาแบบมาแคมปิ้งนะ ที่ตรงเนี้ยเยอะอยู่นะ แต่เรายังไม่เคยลองเลยอะเพราะตอนนั้นเรากลัวร้อน ตอนนี้เราไม่กลัวร้อนแล้วแหละคิดว่า โอ้ยจุดนี้วิวดี นั่นไงมีคนมาจอดเต็มเลย ขี่วนไปก่อน นี่มีคนมาจอดเหมือนเราเลย จุดนี้ดู พระอาทิตย์ตกอุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยสวยสวยทุกคน สวยมาก ไม่เคยมาเลยนะ อยู่ใกล้บ้านมากแต่เราไม่เคยมาเลย เรามาอยู่ตรงจุดที่มันเป็นจุดเช็คอินแหลมแท่นละ แต่ยังไม่ได้ที่จอดนะ ต้องขี่บนดูก่อน ว่ามีจุดไหนน่าจอดบ้าง จริงก็จ้อนอยากมาตกเบ็ดด้วยใช่ไหม จุดนี้จะเป็นแบบบางบางแสน Walking Street ทุกคนตอนนี้เราเลี้ยวรถกลับมาแล้ว เราเห็นวิวตรงนั้นสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปจอด วิวตรงนั้นดีกว่า ดูบรรยากาศยามเย็น จริงเราอยู่นี่มาหลายปีแล้วนะ แต่ไม่เคยมาเลยเวลานี้ เพิ่งรู้ว่ามันสวยมาก เป็นไงจ้อนวิวสวยไหม สวยมากอะสวยแบบเซอร์ไพรส์อะ
ตั้งกล้องพระอาทิตย์ตกดิน
เออ ดูทุกคนพระอาทิตย์ตกดิน ไม่ได้ตกดินดิพระอาทิตย์ตกทะเล พระอาทิตย์ตกก็สวยอะ ตอนนี้เรากำลังจะกางโต๊ะท้ายรถของเรา อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันที่เราใช้เนี่ย นี้เราจะมีขา ขาตั้งแบบนี้ นี่โต๊ะของเรา มันก็จะเป็นโต๊ะง่ายๆเนาะ นี่เราใช้ไม้อัดแล้วก็ลามิเนตแบบนี้ ก็ตอนจะตั้งก็ เอาตั้งพาดกับรถ
แล้วก็มีเชือกร้อย
นี่แล้วก็ มีเป็นขาตั้งกล้องนะคะที่ใช้ เป็นไงทุกคนโต๊ะท้ายรถเรา นี่ให้ดูภาพกว้างๆ อุ้ยดู วิวสวยอะสวยไม่ไหวอะ โอ้ลูกนี้เรามาตั้งนานแล้วเนาะไม่เคยมาเลย เราเห็นแบบเพื่อนๆในกลุ่มอะเราดูจากในจุดจอดนอนเนาะ เราก็อยู่ในกลุ่มอยู่ด้วย เราเห็นเพื่อนๆมากันอะแล้วเราแบบเฮ้ยทำไมเราไม่เคยมาวันนี้ก็เลยลองมา โอ้โหเซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์มาก นี่ถ้าเป็นสมัยสาวๆเนี่ยเป็นไงเรียกว่ามาเดท <laughs> แชง อ่ะออกมา เสร็จ อืม อืม กุ้งห้าตัวก่อน
ตอนนี้คนมาเยอะมากนะครับ แล้วก็กลับมาดูแม่ค้ากุ้งอีกรอบ
ไม้ละห้าบาท รับไหม ห้าบาท กุ้งของเรา อันนี้เราเลือกใช้เตาย่างแบบแก๊สนะ เพราะว่าเราว่ามันสะดวกสบายดี ไปไหนเราก็ย่างได้เลย
ครับ ตอนนี้ก็มีลุงเขาได้ปลามานะครับ เดี๋ยวจะไปดูปลาของลุง
หนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ ปลาอะไรครับ
เป็นไงปลา
เขาเรียกปลาสาก
เขาตกได้เหรอ
ได้สองตัว ใช่ เขาไปตีเหยื่อปลอม
ตรงไหน เขาออกเรือไปเหรอ
นั่งออกเรือไปนู่นกลางทะเล
อืม เขาขายปะ
สองตัวพัน
สองตัวพัน
อืม
ไว้นั่นก่อน <laughs> กินกุ้งดีกว่า กินกุ้งดีกว่าถ้างั้นเออ
กินกุ้งไง
กินกุ้งดีกว่าถ้างั้น
กินกุ้งไป ไม่แล้ว กุ้งเถอะ
เออ ไม่แล้วเหรอ นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเราจะลองชิมดูก่อน นี่กุ้งเราได้แล้ว นี่ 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 โอ้ย โอ้ย น่ากินไหม อืม กุ้ง อุ้ย สุกหรือยังเราไม่รู้ อืม อร่อย ลุย โอ้ย โอ้ย ทำหน้าเหมือนแซ่บหน่อยดิ
ยังไม่กินจะแซ่บได้ไง อืม
ไง แล้วหันไปดูวิว โอ้โห
โหกุ้งลอยฟ้า
นี่ มาทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยชอบ
ทุกคนไฟมีนะตรงนี้ สว่างมากอะ ตอนแรกเราเตรียมหลอดไฟมานะ ไม่ต้องใช้เลย นี่ดูหาดสว่างมากๆ ไม่น่ากลัวเลย
ประโยชน์ของแมส <laughs> รองแก้วไม่ให้น้ำ
ไว้รองแก้ว
<laughs> ไม่ให้น้ำหกใส่โต๊ะ
เออ ไว้รองแก้ว
<laughs> เพิ่งคิดได้
อันนี้โต๊ะใหม่มันเป็นแบบไม้แบบลามิเนต เป็นลามิเนตข้างบน ก็คือสะดวกสะอาดดีมันเหมาะแก่การมาเดินเล่นเนาะ จ็อกกิ้ง วิ่งตอนเย็นๆ เดินเล่น นั่งพักผ่อนชิลๆ กับครอบครัวหรือมาคนเดียวก็ได้เนาะ ตรงนี้
เช่นกลางคะนาโน่นมีมีคนเอาไอ้นี่
ที่มีคนมาตกปลาด้วยนะ
เอาไฟ เอาไฟหลอดสีเขียวมาล่อหมึกขาย
เหรอ จะลองตกปลาดูไหม ลองตกปลาดูไหม เนี่ย น้ำก็ใสนะ
ปลาไม่เข้า
ดู
ไม่เห็นปลาเลย
ดูน้ำดิ น้ำใสนะ อืม นู่นมีเรือตกหมึกอยู่ตรงนู้น นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวเราจะเดินไปดูดีกว่า โอ้ มีคนตกปลาอยู่ โน่นแถวๆนี้ เต็มเลย
ไม่
เอามันคนเราย้ายที่ใหม่แล้ว เราย้ายมาอยู่ตรงริมริมใกล้ๆจะถึงเขาสามมุก ตรงนี้มันตกปลาได้นี่ กระจ้อนเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว มีเบ็ดมาคันนึง แล้วก็มีกุ้งสด เขาใช้กุ้งสดตกกันเนาะ เดี๋ยวก็จะลองตกดู ดูนี่มีสมาชิกอยู่แถวนี้ อืม มีมีมีคนมาตกเยอะพอสมควร เดี๋ยวจะต้องลอง เดี๋ยวจะต้องลองประลองฝีมือดูก่อน อุปกรณ์พร้อมไหมอะ <laughs>
ทำเบ็ด ไม่ได้ทำมาจากบ้าน
เออ ไม่ได้ตกปลานานมากแล้ว วันนี้จะลองเลยตกปลาทะเลเลยวันนี้ อ่ะ หมูย่างกันเป็นจุกๆไปเลย วันนี้ จริงจังมากนะ <laughs> อืม ใกล้แล้ว เดี๋ยวเราจะกินห่อผัก ใช้เหยื่อเป็นกุ้งเหรอ
ใช่
ฮะ
มาให้อาหารปลา
เอาไว้รองแก้ว
มาโบ
เหรอ
ได้หนึ่งตัว
ไหนมาดูใกล้ๆดิ <laughs> มัน มันใหญ่เกินมองไม่เห็น ปลาอะไรอ่ะ อุ้ย ปลาทูเหรอ
ไม่รู้
โอ้ย จะกินหมดไหมเนาะ ไหน
เอาเอากล่องน้ำโฟมให้หน่อยดิ อยู่ใน
โอ้ถึงขั้นใส่กล่องโฟม
ใช่ ต้องใส่กล่องโฟมอะ เกาะตาด้วยนะ ไม่ได้เกาะปาก
<laughs> เอากล่องมาอย่างใหญ่อ่ะ เดี๋ยวดูกล่องนะตัวทุกคน คนนี่คือ นี่คือกล่องใส่ปลาของอาจารย์ แล้วดูปลาที่ได้นะ
เต็มกล่องอะ
ปลาที่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ แล้วก็เป็นประจำ งานเข้าตลอด <laughs> นี่ปลาตัวใหญ่หรือเปล่า มันปลาตัวใหญ่หรือเปล่าจ้อน
ปลาหิน
ปลาหินเนาะ โอ้ยอะไรจะตัวใหญ่นะ คันโกงเชีย <laughs>
อุ้ยเนาะ
ได้ไหม ถุงมือใช้ดีที่สุดแล้วแหละ ต้องใช้ทุกครั้ง
ทุกงาน
ทุกงานติดทุกงาน บริจาคตะกร้ออีกแล้วมั้ง
จักรยานใช้ดี
<laughs> ใช้ผิดวัตถุประสงค์นะ ติดไหม หลุดละ และจะไม่รุ่ง ไม่รุ่งนะ ทะเล <laughs> ฮะ
เห็นหักด้วย
ไหนดูดิ หักแล้วติดอะไรติดซอกหินเหรอ
ติดหิน
หรือว่าปลามันลากไป
น่าจะ
น้อยตัวหนึ่ง <laughs> เพราะตัวมันเล็กมากไม่น่าจะกินหมดอะ กลับยัง
แบบเนี้ย
ไป กลับเถอะ แล้วเจอกันใหม่ ต้องไปเตรียมตัวก่อนเนาะ
วันนี้บ่ได้ปลาเลย
เออ ไปเก็บของกลับบ้าน วันนี้เวลาสามทุ่มแล้วก็ดึกแล้ว กลับดีกว่าเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูถนนสวยๆ
ตอนนี้เราก็จะขึ้นสะพานใหม่แล้วนะครับผม